สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leaf รถมือสอง อยู่กับผม Leaf นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ และในวันนี้ นะครับ รถที่นำมาให้ชม เป็น Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เอส วี นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ผ่านการใช้งานมาเพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะครับ รถเพิ่งจะเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทำการเก็บปรับสภาพใดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับ ตัวถังด้านนอกด้านในนะครับ โคมไฟนะครับ โครงสร้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ที่ให้มาเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ กรอบไฟยังใสแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมเงาๆนะครับ สะท้อนออกมาให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ยังไม่เคยโดนยังไม่เคยโดนชน ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวตรงไหนที่มีตำหนิจะชี้ให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้นะครับ ทางนี้เราขายรถที่ สภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่ได้ขายรถตามสภาพนะ สังเกตดูโคมไฟด้านนี้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีละอองน้ำ มาดูด้านบนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูกระจกบานหน้า อันนี้เป็น Honda ไม่ทราบว่าเห็นชัดไหม เป็น Honda นะครับ กระจกเดิม ของแท้จากโรงงาน ยังไม่เคยมีแตกนะครับ กระจกยังไม่เคยเปลี่ยน ส่วนที่โคมไฟ อันนี้เรียกว่ากระจกมองหลัง มี ไฟเรียกไฟเลี้ยวนะครับ ฝังมาให้ในโคมนะครับ อันนี้ก็เป็น ดีไซน์ของตัว เอส วี นะครับ สวยงามอีกแบบนึงนะ แล้วก็ ด้านสีนะครับ งานสีภายนอกนะครับ ตัวถัง เหลี่ยมสันคมเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเป็นรถ บางเดิมนะครับ ยังไม่เคยโป๊ทำสี นะดูที่ล้อนะครับ ล้อที่ให้มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อเดิมๆของ Honda นะครับ ทูโทน อาจจะเห็นรอยตำหนิสักเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวรถปรับสภาพแล้วจะเก็บงานให้นะครับ ไม่ได้ส่งมอบในสภาพนี้นะ แต่อันนี้ให้ดูรถที่เข้ามาตอนเข้ามาครั้งแรกก่อนว่า สภาพก่อนที่เราจะทำการปรับเก็บงานให้สวยนี่สภาพเป็นยังไง ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครจองเข้ามาเร็วเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนยางให้ใหม่ นะครับ แต่สภาพยางยังดีอยู่นะ นะครับ แต่จองรถก่อน สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เปลี่ยนยางฟรีสี่เส้นเลยนะครับ หรืออยากได้ยางโยโกฮาม่าตรงนี้ก็คุยกันได้ นะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้ กระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ขึ้นลงได้ไม่เสียนะครับ แล้วกระจกก็เป็นกระจกแท้ Honda นะครับ โลโก้ Honda ยังอยู่นะฮะล้อหลังนะครับ มาดูสภาพว่ามีแผลมีแผลถลอกไหม อันนี้ไม่มีนะ ล้อหลังค่อนข้างจะสภาพดีอยู่ ยางตัวเดียวกันกับล้อหน้าเลยนะครับ ยางตัวเดียวกันปี สองพันยี่สิบสอง ขนาดยางไซส์เดียวกันนะครับ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า ขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า ครับ <coughs> ไฟท้ายอันนี้ของเดิมแท้ Honda นะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ สอง จุดตรงนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุด สปอยเลอร์ไม่มีนะ กระจกหลังก็สภาพดีนะครับ เพราะว่าเป็นกระจกเดิมยังไม่เคยเปลี่ยน เส้นตัดเส้นไล่ฝ้ายังอยู่ครบเหมือนเดิมไม่มีขาดนะครับ ด้านบนเสาอากาศเป็นแบบคีบฉลามมาให้แล้วนะ ตัวนี้เป็น วี เทค Turbo นะครับ เครื่อง หนึ่งพัน สาม สูบ พัน ซีซี นะครับ ปริมาตรกระบอกสูบจริง เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี นะครับ ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ มาชมภายนอกด้านขวานะครับ ด้านขวาของตัวรถ เหลี่ยมสันคมเห็นชัดเจนนะครับ มือจับเป็นโครเมียมนะครับ ของเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น smart key นะครับ เป็น smart key นะครับ เข้าออกแบบ smart entry นะครับ ไม่ต้องไข ไม่ต้องกดรีโมท ไม่ต้องขันกุญแจนะฮะ ในส่วนของภายในนะครับ ออกเป็น two-tone นะ two-tone คอนโซลดำเบาะดำนะครับ แผงประตูมีดำกับครีมนะครับ มีเสริมสีครีมมาเล็กน้อยนะฮะ ให้มันดูตัดกันนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับที่บานประตูฝั่งคนขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับกระจกมองข้าง พับกระจกมองข้าง central lock กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกอย่างนะครับอันนี้ครบถ้วนไม่มีอะไรเสียหายนะครับ สภาพเหมือนเดิม ตรงนี้นะครับมีปุ่ม push start ให้นะปุ่ม push start มีมาให้ ช่องแอร์ไม่แตกไม่หักนะ สภาพเดิมไม่มีแตกไม่มีหัก กรอบตรงช่องแอร์ไม่มีริ้วรอยนะครับ ดู อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบชุดใหญ่นะ แค่มีการล้างสีดูดฝุ่นไปธรรมดานะครับ ล้างสีดูดฝุ่นธรรมดา ระบบ <coughs> ขออภัย <coughs> ระบบ traction control มีมาให้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บเหรียญนะฮะ เป็นช่องเก็บเหรียญเล็กๆนะครับ <coughs> มาดูที่พวงมาลัยนะ พวงมาลัย เป็นแบบหุ้มหนังหรือเปล่า พวงมาลัยเป็นยูริเทนนะครับ เป็นยูริเทนอ่าอ่าเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง เป็นหนัง เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แล้วก็มี ปุ่ม ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสายวางสายมีเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะครับ วงกลมสองวงแบบนี้ มีวัด วัดรอบแล้วก็วัดความเร็วนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ ตรงกลางเป็นจอ ที เอฟ ที หรือเปล่านะครับ อ่า สวยอยู่นะครับ เลขไมล์สามหมื่นหกพันกิโลนะครับ อันนี้เลขไมล์สามหมื่นหกพันนะครับ มีนาฬิกามาให้ มี วัดอุณหภูมิ มีไหมเอ่ยวัดอุณหภูมินะครับ มีวัดอุณหภูมิภายนอกนะครับ มีบอกอัตราสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ บอกปริมาณน้ำมันในถัง นะฮะ อันนี้ก็เป็น เรือนไมล์ของ City พันเทอร์โบนะครับ ชมนี้อัตราสิ้นเปลืองนะครับ เครื่องพันเทอร์โบก็อยู่ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตามที่โฆษณานะฮะ ดูในส่วนของตรงกลางนะครับ เป็นจอ เป็นจอทัชสกรีนนะ กด สัมผัสได้นะครับ เป็นจอทัชสกรีน อันนี้น่าจะเป็นจอ Android นะครับ <coughs> ลักษณะไม่แน่ใจว่าจอเดิม Honda หรือเป็นจอ Android ดูทรงเหมือนจอ Android นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้แต่ไม่ได้แยกซ้ายขวานะ เป็นแอร์ออโต้มาให้ นะครับ ลงมานะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที พร้อมกับโหมด Econ นะครับ ดูสภาพของคอนโซลด้านหน้าแล้วก็ เหมือนรถใหม่นะ สภาพเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีร่องลึกนะฮะ เปิดให้ดูกันเลยนะครับ เสา A นะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนรอยถลอกนะครับ เบาะที่ให้มานะครับ เบาะที่ให้มาตรงนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับ มันจะได้ไม่ค่อยเลอะนะครับ ม่านบังแดดนะครับ อันนี้ก็อยู่สภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยยันรอยขีดเขียนใดๆนะครับ มีกระจกมาให้ ดูฝั่งนี้นะครับ สะอาดสะอ้านอยู่นะครับ หลังคาเพดาน นะครับ ไฟติดทั้งสองดวง นะครับ เพดานด้านบนนะครับ นะฮะฝ้าสะอาดไม่มีรอยขีดเขียนนะครับเรื่องของการเจิมการลงยันอันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ต้องทำความสะอาดเลย นะฮะมาดูในส่วนของที่นั่งด้านหลังนะครับ โอเคนะครับ Honda City โฉมนี้ก็กว้างนะครับ ไซส์ไม่ได้ต่างจากโฉมเดิมตัว พันห้าร้อย เลยนะฮะ เบาะหลังนะครับสภาพสวยปีกเบาะไม่ล้มนะ นะครับทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนี่ ปีกเบาะปีกเบาะไม่ล้มนะครับแล้วก็ตะเข็บไม่แตกนะฮะเบาะสวยๆอยู่นะครับ สภาพยังดีๆนะครับสภาพ สมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะครับ ภายในสวยอยู่นะครับ มาดูในส่วนของ โครงสร้างตรงนี้นิดนึงนะ ให้เห็นว่าน็อตนะครับเป็นน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆเลยไม่มีไม่เคยขันนะครับ เนี่ยสภาพรถเดิมเป็นแบบนี้ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เพราะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักนะครับ มาดูในส่วนของท้ายรถกันนะครับอันนี้รถรุ่นใหม่ๆส่วนมากก็จะให้มาเป็นชุดซ่อมยาง นี่ครับสภาพ ท้ายรถนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระ ก็ขนาดใหญ่นะครับถือว่าขนาดใหญ่ มี ยางรองมาให้ นะครับ มีล้ออะไหล่มาให้นะครับ พร้อมกับอุปกรณ์เปลี่ยนยางแม่แรงนะครับ น็อตขัน ก็มีมาครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวไปดูราคานะครับสำหรับคันนี้ผมน่าจะยังไม่ได้แจ้งราคาไป นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถนี่เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รถโมเดลปี สองพันยี่สิบ แต่คันนี้เป็นรถผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสีมันออกสีเทาดำนะ นะครับออกเป็นสีเทาดำเทาเข้มๆนะครับ อันนี้ดู daytime running light นะเป็นขีดเส้นตรงแบบนี้นะครับ ก็ดีไซน์สวยนะครับตตัวนี้ยอมรับว่าเทียบกับ Vios นี่คันนี้ก็ ดูจะสวยกว่านะ โอเค ครับตัว เอส วี นะไฟตัดหมอกไม่ได้มีให้เนาะ ก็เป็นตัวที่น่าใช้งานอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน นะครับ รถนะครับสนใจมาดูตัวจริงก็ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเครดิตดีฟรีดาวได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบ หนึ่งพัน ซีซี นะครับ ปริมาตรความจุจริงก็คือ เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี นะครับ เครื่องยนต์ขนาดเล็กแต่พ่วงเทอร์โบมาให้นะครับ ข้อดีเลยก็คือเวลาต่อภาษีเนี่ยถูกมาก อันนี้ซื้อไปก็ต่อภาษีปีละเจ็ดร้อยเองนะครับ ใช้ไปใช้มานานๆก็เหลือปีละสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเวลาจอดติดไฟแดงเนี่ยบริโภคน้ำมันไม่เยอะ เวลาวิ่งใช้งานจริงๆ ทางยาวๆจะได้ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ แล้วก็แรงม้าเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลยนะ นะครับ และที่สำคัญคือแรงบิด แรงบิดให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นิวตันเมตร นะ แล้วก็ให้มาตั้งแต่ที่รอบ สองพัน รอบ ลากยาวไปจนถึง สี่พันห้าร้อย รอบนะครับ เป็น flat torque นะ นะ มีแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำ แล้วก็ลากยาวไปจนถึงรอบ สี่พันห้าร้อย รอบ ถือว่าช่วงแรงบิดสุแรงบิดสูงสุดเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยแหละ นะครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลยเครื่องตัวนี้ นะ หลายๆคนนะครับมีคำถามว่าเครื่องสามสูบเนี่ยสั่นไหม ผมดูจากอาการเครื่องตรงนี้นะครับ ในกล้องไม่ทราบว่าเห็นชัดไหม เอ่อ เครื่องจะเดินสั่นกว่ารถสี่สูบนิดนึงนะ เทียบกับ Toyota Yaris ตัวนั้น อ่า เครื่องจะมีอาการสั่นมากกว่านิดนึง นะครับ แต่อันนี้รถสภาพยังใหม่ใช้งานมาแค่ สามหมื่น โล อาการมันจะเห็นไม่อย่าง มันจะอาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเจน นะครับ แต่ดูในคลับ City Turbo ผมเห็นเขาก็ใช้กัน เกิน สองแสน กิโลไปแล้ว เครื่องก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อาจจะมีข้อด้อย เรียกว่าไม่เรียกว่าข้อด้อยนะ อาจจะเป็น อ่า ข้อ ข้อเสียหรือ ข้อพิจารณาเล็กน้อยตรงที่ว่า เครื่องตัวนี้เป็นสายพาน timing นะครับ ข้อดีของสายพาน timing เนี่ยก็คือมันจะ smooth มันจะเดินเรียบ แล้วก็เสียงมันจะเงียบ นะฮะ แต่ข้อเสียของสายพาน timing เนี่ย เวลาครบระยะทาง หนึ่งแสน กิโล จะต้องทำการเปลี่ยน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราก็จะเสียประมาณ หนึ่งหมื่น บาทในทุกๆ หนึ่งแสน กิโล นะ ถ้ารับตรงนี้ได้ก็จะได้รถที่มีขนาดเท่ากับ B segment นะครับ กินน้ำมันเท่ากับ Eco Car นะครับ แล้วก็ได้ แรงบิดแรงม้า พอๆกับรถ C segment นะ ได้แรงม้าเยอะที่สุดในบรรดารถ City Car เลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า นะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น รถเล็กเครื่องเล็กที่ให้กำลังมาสูง นะครับ ถ้ารับตรงนี้ได้นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ใช่ไหม เครดิตดีฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม แล้วก็อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถกับเพชรยนต์ได้ นะครับ โทรเข้ามาจองได้ แล้วก็มีบริการ ให้ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านได้เลย รู้ผลอนุมัติแล้วนะครับ เราจัดส่งขึ้นรถสไลด์ นะฮะ ขึ้นรถสไลด์ไปส่งนะครับ ถึงหน้าบ้านเลย นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมก็ได้นะครับ ติดต่อมาที่ผมนะฮะ ชื่อลีฟนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก นะครับ ถ้ามีของแถมอะไรผมจัดให้เต็มแน่นอนนะครับ ซื้อรถกับผม มีเท่าไหร่ผมให้หมดนะฮะ ดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีนะครับ รถซิตี้คาร์นะครับ มีมากมายนะครับ อยากดูรุ่นไหน คอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ Vios Yaris มีฮะ Jazz ก็มี Honda City มีนะครับ รถเก๋ง ทุกไซส์นะครับ ใครอยากดูรุ่นไหนนะครับ หรือใครที่กำลังวางแผนจะซื้อรถมือสองในอนาคต กดติดตามช่องลีฟรถมือสองนะครับ ฝากช่องนี้ไว้เลยนะครับ รีวิวแบบตรงๆนะครับ พยายามจะเจาะให้ละเอียดที่สุด แล้วเราก็ไม่ไม่อวยสินค้าตัวเองอยู่แล้วนะครับ อะไรดีก็บอกว่าดีฮะ อะไรที่มันเป็นตำหนิเป็นข้อเสียเราก็บอกตรงๆ ลูกค้าดูผ่าน ในคลิปนะครับ ดูผ่านคลิปดูใน YouTube หรือจะมาดูรถด้วยตัวเองนะครับ ก็ได้เห็นสภาพที่เหมือนกัน นะครับ ตรงปกแน่นอนนะ ในคลิป รีวิวไปยังไงแจ้งไปยังไง มาดูของจริงก็เป็นแบบนั้นเลย นะครับ อันนี้รับประกันเรื่องตรงปกแน่นอน ผมขายของแบบ ชัดเจนนะครับ สนใจรถมือสองรุ่นไหนคันไหน ติดต่อมาที่ผมนะครับ ผมจะ บอกสภาพจริงๆของรถนะครับ เพราะว่าที่เพชรยนต์เนี่ยเราก็คัดรถ สภาพสวยเกรด เอ อยู่แล้วนะครับ รถที่สภาพไม่ผ่านนะครับ สภาพเปลี่ยนเครื่อง กลับสี เล่มหายนะครับ ชนหนัก ที่เพชรยนต์ก็ไม่ได้รับมาขายอยู่แล้วนะครับ เกือบทุกคันเลยนะครับ ที่นี่เป็นรถคัดสภาพ ไม่ใช่เอาแค่ รถดีอย่างเดียวนะครับ แต่สภาพมันต้องสวยด้วยนะครับ ทีนี้ลองพิจารณานะครับ ราคานี้นะครับ กับรถสภาพนี้ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ ใครที่กำลังหา Honda City Turbo อยู่นะครับ อ่า ใครที่กำลังหา Honda City Turbo ก็ลองดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจนะครับ นะรถที่นี่ก็มาเร็วไปเร็วอยู่นะครับ สนใจ หรือมีคำถามอะไรโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ ยังไม่มั่นใจอะไรก็โทรมาสอบถามมาปรึกษาได้นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีรับสายทุกสายนะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ดูสภาพฝากระโปรงอีกนิดหนึ่งนะครับ เอาให้ละเอียดนะครับ คลิปนี้เอาให้ละเอียดเลย นะฮะ เม็ดกลมๆตรงเนี้ย ยังกลมเหมือนเดิมนะฮะ กลมเหมือนเดิมก็คือมันมาจากโรงงานแบบนี้เลย ไม่ได้ว่ามีการชนแล้วแล้วก็มาทำใหม่ หรือชนแล้วเปลี่ยนฝากระโปรงใหม่หรือเปล่านะ อ่า ดูที่น็อตแล้วกันนะ ดูที่น็อต น็อต แต่ผมดูแล้วน็อตมีการไขนะ มีการขันนะครับ น็อตนี่เคยถอดเคยขันมาแล้ว น่าจะเคยถอดฝากระโปรงนี้มาแล้วนะครับ นะ แต่ถ้าจะดูรถคันนี้จริงๆเดี๋ยวตรวจสอบประวัติให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเคยถอดฝากระโปรงไปทำอะไร นะแผ่นกันความร้อน ไม่ขาดนะ ยังไม่มีขาดสภาพยังดีอยู่ รถเพิ่งจะสี่ปีกำลังเข้าปีที่สี่รถคันนี้ กำลังจะเข้าปีกำลังจะสี่ปีเต็มๆนะครับใช้งานมา สามหมื่น กว่าโลเนี่ยถือว่า ปีหนึ่งเจ้าของเก่าวิ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะรถมันก็เลยไม่ค่อยช้ำอ่ะ สภาพออกมามันก็เลยสวยแบบเนี้ย นะครับ ต่างกับป้ายแดงไม่มาก สำหรับคลิปนี้นะครับมีตรงไหนยังไม่ละเอียดอยากดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ผมว่าผมให้ดูหมดแล้วนะทั้งภายนอกภายในนะครับ เบาะก็คือสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสีก็คือสีเดิมๆถ้าตรงไหนมีแผลเล็กน้อยเดี๋ยวเราก็เก็บให้แต่ที่ผมเดินดูรอบคันแล้วยังไม่มีสีตรงไหนที่ว่าเป็นแผลเป็นรากยิ้มนะ นะฮะ ยังไงก็ดูคลิปนี้แล้วนะครับ กดติดตามช่องนี้ไว้นะครับจะได้มารีวิวกันแล้วก็จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆนะครับประกอบการพิจารณาในการตัดสินใจออกรถมือสองมาใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ดูให้ละเอียดดูให้ถี่ถ้วนนะครับฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับลีฟรถมือสองกดติดตามไว้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ